เรื่องของเขากระโดง
เมื่อไม่กี่วันคุณอนุทินก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะโดยคุณอนุทินค่ะก็มั่นใจว่าปมที่ดินเขากระโดงที่ผ่านมาทำถูกต้องตามกฎหมายค่ะโดยนะคะคุณอนุทินบอกว่ากรณีกระทรวงมหาดไทยแถลงผลสอบที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ว่าเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยให้ยึดตามคำสั่งศาลฎีกาศาลปกครองพร้อมสั่งเพิกถอนที่ดิน
ค่ะ
ห้าพัน ไร่ตั้งแต่ สอง สิงหาคมนี้บอกว่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ด้วยหรือไม่อันนี้นักข่าวถามนะคะว่าคุณอนุทินบอกว่าที่ผ่านมาเรื่องนี้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างถูกต้องทุกประการแล้วนะคะแล้วก็มีพูดเพิ่มเติมด้วยนะไปฟังคุณอนุทินกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่า เรื่องนี้นะครับมัน มีการ พูดถึงมีการดำเนินการตามกฎหมาย อย่างถูกต้องทุกประการแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเป็นการ ไป ปกป้องใครซึ่ง เรามั่นใจว่าสิ่งที่ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนได้ทำไปเนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎหมาย ตามระเบียบทุกประการ ตามคำสั่งคำพิพากษาของศาลทุกประการนั้นเราก็ยังมีความมั่นใจอยู่ส่วนใครจะทำอะไรนั้นก็ ถือว่ามันก็เป็นเป็นคนละยุคคนละสมัย นะครับใครจะไปปฏิบัติอะไรก็ ก็จะต้องรับผิดชอบใน ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นผมคิดว่า
ใครทำยังไงก็ต้องรับผลที่จะตามมานะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะ
ค่ะ
นักข่าวก็ถามบอกว่าเอ๊ะแสดงว่าตอนนี้อยากให้โฟกัสเรื่องชายแดนมากกว่าเรื่องการเมืองใช่หรือเปล่าคุณอนุทินว่ายังไงบ้างคะ
ผมไม่บอกว่าอยากให้ทำแต่ว่าโดยจิตสำนึกขนาดอย่างพวกผมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินแต่ว่า ความที่เรา เป็นคนไทยด้วยกันเราก็ต้องมาดูถ้าเรามีโอกาส มีเครือข่ายที่ดีอย่างอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องถือว่าที่ที่สนาม ศูนย์อพยพที่สนามแข่งรถบุรีรัมย์เนี่ย ผู้คนทั่วประเทศพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศทราบว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์ที่ดูแลผู้คนมากมายเป็นหมื่นๆคน นะครับ ทุกคน จากทั่วทุกสารทิศเลยส่ง ข้าวข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดเครื่องนุ่งห่ม ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยส่งมาเป็นคันรถคันรถเลยจนเราสามารถอันนี้เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจมาก นะครับไม่มีเรื่องการเมืองใดๆ นะครับเราเอาสิ่งเหล่านี้ ใช้ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วส่วนที่ เหลือซึ่งมีเหลือเยอะมาก ก็ส่งไปยังจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษยังศูนย์อพยพอื่นๆซึ่งทำให้เกิดความสะดวก เกิด ความ เขาเรียกอะไรความสมบูรณ์ในศูนย์อพยพ หลักๆแทบแทบทุกศูนย์อันนี้คือสิ่งที่ที่เราควรจะท่ามกลางสิ่งที่มันสถานการณ์ที่มันเลวร้าย นะครับเราก็ยังเห็นว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยนี่เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับใจดีมากๆส่งของมา
อืมค่ะนี่ก็เป็นประเด็นนะเรื่องที่ดินเขากระโดงค่ะรวมไปถึงประเด็นที่ตอนนี้สนามแข่งรถจังหวัดบุรีรัมย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์อพยพที่สำคัญเพราะว่าประชาชนนะคะก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะในห้วงเวลาความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะคะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ค่ะ